กับกิจกรรมเรื่องราวดีๆ ที่จังหวัดตรังนะคะ จัดกิจกรรมวอลเลย์บอลเยาวชน PEA ค่ะ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 20 ประจำปี 2567 ค่ะ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ที่โรงพลศึกษา 4,000 ที่นั่งสนามกีฬาทุ่งแจ้งจังหวัดตรังค่ะ นายสกุลดำรงเกียรติคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน PEA ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 20 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีนายนิวรณ์แสงวิสุทธิ์ค่ะ รองนายกเทศมนตรีนครตรัง ผู้บริหารเทศบาลนครตรัง ผู้แทนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค คณะครูฝึกสอนและนักกีฬาเข้าร่วมค่ะ
สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้การสนับสนุนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและจังหวัดตรัง โดยเทศบาลนครตรังค่ะ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน PEA ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 20 ประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยจัดขึ้นเป็นปีที่ 40
สำหรับทีมนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ มาจากทีมที่ชนะเลิศและรองชนะเลิศของแต่ละภาค ได้แก่ภาคนครหลวง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้จำนวนทั้งสิ้น 32 ทีม ประกอบด้วยประเภททีมชายจำนวน 16 ทีม ประเภททีมหญิงจำนวน 16 ทีม โดยเริ่มทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 3 ถึง 10 ตุลาคม 2567 ที่โรงพลศึกษา 1 สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง และโรงพลศึกษา 4,000 ที่นั่งสนามกีฬาทุ่งแจ้งค่ะ
ค่ะ ก็คาดว่าสามารถเข้าไปร่วมชมร่วมเชียร์กันได้นะคะ 3 ถึง 10 ตุลาคมนี้ค่ะ กับการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน PEA นะ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะ